สวัสดีครับพบกับผมใน channel นะครับ เราก็จะไปเล่นโหมดทั่วไปนะครับ มาครับเมื่อเออโหมดทะเลทรายดีกว่าครับ ที่เข้ามาใหม่นะครับ ทุกคนเคยเล่นก็อย่าลืมคอมเมนต์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ สับสนไปหน่อยนะครับ มาครับ เขาเปลี่ยนแบบใหม่เป็นแบบซีซั่นนะครับ มาครับ ไปเลยนะครับ แล้วก็ผมก็ยังไม่รู้นะครับว่า ซี จี จี มาครับ ผมสายฟรีนะครับ นี่สุ่มได้นะครับ นี่สุ่มได้ ไปครับ เน็ตช้านิดนึงนะครับ
ยังไม่
ไปไปต่อครับ ไปต่อ
ใจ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 
เราจะอ้อมมันครับ ผมน่าจะเล่นสายอ้อมมากกว่านะครับ สายอ้อมมากกว่านะครับ โอ้ หมวดนี้หมวดใหม่นะครับ นั่นไงครับ โอ้โห แม็กซิมซกหมัดเดียวล้ม ผมเล่นไม่โหดนะครับ ไม่เป็นไรครับตาหน้าเอาใหม่ ตอนนี้ปืนกากเกิน ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไปดูเพื่อนกันครับ เออเพื่อนก็ แม็กซิมหมดทีม อะไรก็ไม่รู้ แม็กซิมใช่ด้วย เขาปลดล็อกสี่ skill แล้วด้วย มาแล้ว ยิงดิเพื่อน เอาเอ๋ ทำไรเพื่อน โยกย้ายทำไรโยกย้าย โยกย้าย จังหวะนี้โยกย้ายครับ โยกย้าย โยกย้าย
ไปจะนะ
ไม่ยิง โอ้โห เขาหัวแต่ยังไม่ไม่ยิง
ว่าไอ้เหี้ยนี่แน่กว่าว่ะ
มาดู ดี จี จี ครับ มาดูครับ มาดูหนึ่ง ดี จี จี หรือว่าเขาจะพิมพ์เป็น ซี จี จี หนึ่งก็ไม่รู้นะครับ แต่เขาเป็นพิมพ์ไป ดี จี จีจี
งั้นจะพูด
หนึ่งนะครับ มาดูเขาครับ
ว่า
เขาจะทำอะไร เขาจะทำอะไร โดดมาจังหวะนี้ โอ้โห ไม่ยิง ยิงไปดิ ยิงแล้ว ยิงไปดิ ยิงไปดิ โอ้โห แพ้ครับ ไม่เป็นไรครับ ตาหน้าเอาใหม่อยู่แล้ว
โง่
โอ้โห ปืนนี้ใช้ได้ ซื้อปืนนี้ไปงัดหัวดีกว่า ผมไม่ได้โหดครับ ไม่ได้โหดเหมือน ใครว่านะครับ แต่ อืม อยากให้ทุกคนกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปใหม่แล้ว ทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะครับ อยากให้ผมเล่นโหมดอะไร อย่าลืมนะครับ แต่ผมจะไปลอยมันอยู่ด้านนู้นนะครับ น่าจะมีนั่นไง เจอแล้วหนึ่ง ยังไม่โดนครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมงัดหัวไม่ทัน เฮ้ย ด้านหลัง เพื่อน เพื่อนช่วยไหมครับ โอ้โห เพื่อนไม่ช่วย เพื่อนออก อือหือ เพื่อนคนนั้นทำร้าย โอ้ ผมตายเลยครับ เห็นไหม ไม่เป็นไรครับ ยังมีเพื่อนอยู่ หมายเลขหนึ่งเล่นปืนพก ที่จะทำอะไรเนี่ย ยังไง เพื่อนระวัง ระวัง หมายเลขหนึ่งระวัง ระวัง เล็งหัวดิ ชนะเฉยครับ อืม แมตช์นี้ผมว่าจะเล่นสองทั้งเกมครับ เออ เล่นบอมสันดีกว่าครับ ไม่ไม่เล่น เอ็ม พี ห้า นี่แหละครับ เราจะเล่น เอ็ม พี ห้า ทั้งเกมครับ เราจะเล่น เอ็ม พี ห้า ทั้งเกม ใครห้าวมาครับ ผมไม่ถนัดปืนนี้เลยนะครับ ผมน่าจะลองเล่นปืนใหม่ๆ ปืนอื่นๆผมเล่นหมดแล้วนะครับ ผมจะเล่นปืนใหม่อย่างเดียวนะครับ ผมยังไม่ได้เล่นพอมสันกับปืนนี้แหละครับ พี ห้า เนี่ย มาครับท่านผู้ชม เราจะไปดึงหัวมันครับ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าจะทำยังไงได้ มาครับ มีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยครับ มีเด็กบ้านนี้ พี ห้า ผมดูครับ ก็จะทำอะไรได้ โอ้กระสุนน้อย เราต้องยิงล้มเลยนะครับ เนี่ย
ไม่ช่วยไม่เลอไม่กำไม่
ไปครับไป
ไม่ไม่เลย
ไปต่อครับไปต่อ อ้อมหลังครับ อ้อมหลัง กลัวเกิน
ตอนนั้นกูกูขึ้นไป
เล่นอย่างนี้กลัวเกิน กลัวเกิน ผมกลัวเกิน กลัวเกินครับ กลัวเกิน ไม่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  ผมจะไม่ห้าม อ้าวหายไปไหนเนี่ย ทำสัน ทำสัน เอาเพื่อน มึงเล่นอะไร อะไรเนี่ย เอ้า มาแต่ไหน มาดิ ช่วย เพื่อนมาชุบ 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 ด้านข้าง สวย เอาไม่เป็นไรครับ มา มาใหม่ มาใหม่ ไอ้นี่กับแตก แต่ผมไม่น่าโดดเลย มาเล่น พี ห้า ใหม่ครับ บอกแล้วผมเล่นไม่เป็น มาต่อ มาต่อครับ มาต่อ ไม่ได้จัดอันดับครับ โหมดใหม่ครับ ดูดิผมห้าร้อยเอง คิวแค่ โอ้ ตายสาม ไปต่อไปใหม่ เอาใหม่ครับ เอาใหม่ ผมจะขึ้นกล่องนี้ดีกว่า เอาเพื่อนทำอะไรครับ ดูเพื่อนผมสิครับ ดูดิทุกคน ทุกคนดูดิ เดี๋ยวผมขอปรับอันนี้ใหม่นะครับ ทุกคนครับ
ไปเหี้ย
คลิปนี้ก็ มาครับ มาตัดสินกันครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ
First blood. Double kill.
มาครับ ตามมือกรีก็ชนะไปแล้วนะครับ
ครับ
มาครับ มาเล่นทำส่วนตัวนี้ดีกว่า ไอวอลก็มีแล้ว ไอวอลเพิ่มราคาขึ้นนะครับ ไอวอลก็เพิ่มราคาขึ้นนะครับ มาครับ เราจะเล่นปืนนี้ทั้งเกม โอ้กระสุนแดงมีปะเนี่ย สวยดี มาครับแมตช์นี้สองเท่าแล้วครับ เราจะไปตัดสินกันบนเรือล้างครับ โอ้โหแมตช์นี้ผมไม่ค่อยเล่นนะครับ หมดแต่ลีสายเนี่ย ดูเพื่อนดี ดูเพื่อน เราก็แค่ค่อยๆเดินเอง อยู่ไหนวะ หมายเลขสอง ระวังหมายเลขสอง ดูครับทุกคน พวกมันอยู่ไหน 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 มันกำลังขึ้นมา มันกำลังขึ้นมา ผมเดา ให้เดานะครับ ให้เดา กำลังขึ้นมา ให้เดานะครับ อ๋อ ไปต่อ ไปต่อ ล้มหมด เพื่อนเขาออกครับ เพื่อนเขาออก มาครับ อยู่ไหนครับ มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน หาไม่เจอเลยครับ ทุกคน เฮ้ย เจอแล้ว เจอแล้ว ไปต่อครับ ขึ้นมาบนน้ำเดี๋ยวเสียเปรียบ โอ้โหท่านผู้ชมเกือบแตก ดูดิครับเกือบแตก ชนะครับผม ก็บอกแล้ว ผมไม่ค่อยถนัดครับ ไม่กล้าเข้าไปยิง ขออภัยนะครับ อืม เกาะเกือบแหก เอาระเบิดไปปาครับเอาระเบิดไปปา มาครับ มา มาครับ มา ก็สามโอ้โห ไปต่อครับท่านผู้ชม มาครับ คลิปนี้ก็ขอเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมไปเจอกันที่ ล้มหนึ่งครับ ล้มหนึ่ง ดึงหัวหนึ่ง ดึงหัวหนึ่ง ระวัง ระวังเพื่อน ระวัง ด้านนู้น ด้านนู้น ทางไงครับท่านผู้ชม แล้วก็ปาดิ ปาระเบิดครับ ปาระเบิด มาดูกันครับ ระเบิดผมจะไม่ได้ ได้ผลนะครับ ไปดูกัน โอ้โห ค่าหนึ่งเฉย เจ็บหนึ่งครับ เจ็บหนึ่ง ระวังครับ ระวัง แตกไปครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ก็อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ ไปเลยครับ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ